เรื่องบางเรื่อง เราไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ เพราะ ยิ่งพูดก็ยิ่ง เกิดปัญหาตามมาอีกมากมาย แม้เรื่องที่เราพูดจะเป็นเรื่องจริงก็ตามที เพราะในโลกนี้ มันมีอะไรมากมายนักที่เรายังไม่รู้และยังไม่เข้าใจ โดยเฉพาะ ปัญหาชีวิต ความถูกในโลกนี้มีสองอย่าง คือถูกต้องกับถูกใจ ถึงเราจะพูดถูกต้องแค่ไหนก็ตามที ถ้าไม่ถูกใจ มันก็ไร้ประโยชน์สิ้นดี